เฮ้ย มึงไม่จ่ายมึงมีตังค์ให้กูยืมไหมวะ
ย่าจะเอาไปทำอะไร
กูจะไปจ่ายค่าหวย
อู้ไม่มีหรอกจะเอาจากไหนมา เงินกินข้าวยังไม่มีเลยตอนนี้
โอ้แล้วกูจะเอาที่ไหนไปจ่ายเขาเนี่ย เฮ้ย กูนึกออกแล้วมึงไปหลอกอาย
หลอกอะไร
เฮ้ยมึงมาทำอะไรเนี่ยขึ้นไปทำไม
มาลื้อขอย่าแล้ว
ขอไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปมุงหลังคาบ้าน
อ๋อพายุเข้าเหรอ
ใช่
อ๋อเออเอาไปเลยเอาไปเลยอันนี้ไม่ได้ใช้
พายุเข้าพายุเข้า
ย่า ย่ายกเหล็กให้นุกมันเหรอ
เออ กูสงสารมัน บ้านมันพัง
โอ้ใจบุญนะลื้อซะจนเกลี้ยงหมดเลยอ่ะตั้งสองสามล็อกอ่ะ
พายุมันแรง
เอาย่ามาได้ตังค์แล้วแบ่งกัน อ่ะเอาไปสี่ร้อยพอ